วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งบอลเดี่ยวคู่เดียวเน้นๆประจำวันที่ สิบ มิถุนายน หกแปด ถ้าใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊งก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ดทุกๆวันฮะ แล้วก็ต้องขออภัยในหลายๆวันที่ผ่านมานะฮะป๋าเจมส์ติดภารกิจที่ต่างจังหวัด แล้วก็กลับมาไม่สบายด้วยฮะ แต่วันนี้ดีขึ้นมากแล้วฮะ ไข้ก็น้อยแล้วก็เจ็บคอก็ลดลงเยอะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้ป๋าเจมส์มองไปที่คู่ฟินแลนด์กับโปแลนด์ฮะ คู่นี้จะเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าตรงบ้านเรา เรามาดูมาฟังสถิติของเขาทั้งคู่กันเลยฮะ ทั้งคู่ครับพบกันมาทั้งหมด หก ครั้งครับ ฟินแลนด์ชนะไปเพียงแค่หนึ่ง เสมอสองนะฮะ แล้วก็แพ้ไปสาม สองครั้งล่าสุดฮะ โปแลนด์เป็นฝ่ายชนะในบ้านตัวเองนะฮะ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าศูนย์ ตามลำดับครับ ส่วนครั้งเดียวที่โปแลนด์แพ้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเท้าความไปในปี สองพันหก ในศึกยูโรนะครับ ฟินแลนด์นะบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อสาม ทีนี้เรามาดูสถิติของฟินแลนด์ ห้านัดโดยรวมครับ ชนะไปหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปถึงสาม ต้องบอกว่าฟินแลนด์ผลงานไม่ค่อยสู้ดีนักครับ โดยครั้งล่า นัดล่าสุดนั้น เปิดบ้านแพ้ฮอลแลนด์ไป สองประตูต่อศูนย์ และบุกไปเสมอลิทัวเนีย สองประตูต่อสอง นะฮะ แล้วก็มีเกมที่ชนะหนึ่งนัด บุกไปชนะมอลตาทั้งที่มอลตาโดนหนึ่งใบแดงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เกมในบ้านของฟินแลนด์ฮะ ห้านัด ชนะไปเพียงแค่หนึ่งเช่นกันฮะ และยังไม่เสมอใครแพ้ไปถึงสี่ครับ ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่จริงๆฮะ คาบ้านดูเลยครับ แพ้รวดเลยสี่ และเกมเดียวที่เขาชนะได้ก็ต้องบอกว่าเกมที่ไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่ในเกมกระชับมิตรนั่นเองฮะ เปิดบ้านชนะเอสโตเนียไป สองหนึ่ง นอกนั้นแพ้หมดครับ แพ้ฮอลแลนด์ สองศูนย์ แพ้กรีก สองศูนย์ แพ้อังกฤษ สามหนึ่ง และก็แพ้ไอร์แลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง ต้องบอกว่าฟินแลนด์ช่วงหลังๆนี้ผลงานค่อนข้าง drop ลงเยอะครับ แล้วทีนี้เรามาดูผลงานของโปแลนด์กันบ้างฮะ ห้านัดโดยรวมครับ ชนะไปถึงสามฮะ และแพ้ไปเพียงแค่สอง ต้องบอกว่า โอ้ เจ๋งจริงฮะ โดยสามนัดที่เขาชนะล่าสุดนี้มาก็ชนะมอลโดวา สองศูนย์ ฮะ ชนะมอนต้า สองศูนย์ และชนะลิทัวเนีย หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ ส่วนสองเกมที่เขาแพ้ก็ต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดครับ บุกไปแพ้โปรตุเกส ห้าหนึ่ง และเปิดบ้านแพ้สกอตแลนด์ หนึ่งสอง ต้องบอกว่าสองประเทศนี้ค่อนข้างเหนือเขาอยู่พอสมควรนั่นเองครับ ส่วนบอลคู่นี้ค่อนข้างถือว่าสูสีแต่โปแลนด์ยังเหนือกว่าเล็กๆฮะ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนของเขากันบ้างครับ โปแลนด์อยู่อันดับหนึ่งครับ แข่งไปสอง ชนะสอง ยิงทั้งหมดสาม ยังไม่เสียประตูนะฮะ และมีหกแต้มครับ ส่วนฟินแลนด์ <coughs> อยู่อันดับสองครับ แข่งสาม ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง ยิงสาม เสียสี่ และมีสี่คะแนนครับ ต้องบอกว่า <coughs> ฟินแลนด์แข่งเยอะกว่าด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูทิศทางของน้ำว่า <coughs> จะไหลไปทางไหนกันบ้างครับ ราคาเปิดก่อนหน้านี้ฮะ จะมีราคาที่ครึ่งลูกครับ ราคาที่หนึ่งนะ ราคาที่สองมีครึ่งควบลูก เนี่ยฮะ ครึ่งลูกก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนอีกสี่ราคา อ่า อีกสี่สำนักนั้นก็จะเป็นครึ่งควบลูกฮะ แต่ณวันนี้ครับ ราคาไหลมาเกี่ยรวมกันอยู่ที่ครึ่งลูกทั้ง อ่า <coughs> ครึ่งลูกอย่างเดียวแล้วครับ น้ำเป็นน้ำขาวครับ เนี่ยฮะ ทั้งทั้งที่ถ้าเกิดเป็นครึ่งลูกนะฮะ ครึ่งลูกนี้แปดห้าเห็นไหมฮะ วันนี้ก็ไหลลงมาเหลือแปดสิบเอ็ด ต้องบอกว่าค่อนข้างชัดเจนครับว่าสำนักเมืองนอกแล้วก็ผู้เล่นส่วนใหญ่ค่อนข้างเชื่อถือในโปแลนด์มากกว่าครับ ดูสิฮะทุกสำนักนี่ น้ำออกมาใกล้เคียงกันหมดครับ ตั้งแต่ แปดสิบ จนถึงเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเจ็ด ครับ ถือว่าอยู่ในน้ำขาวนะฮะ แต่ว่าวันนี้เขาจะทำได้อย่างที่คนชื่อหรือเปล่า เราต้องคอยไปลุ้นคอยเชียร์กัน ส่วนราคาหน้างานครับ โปแลนด์ครับ มีสองราคาฮะณวันนี้ มีที่ราคาครึ่งลูกขาวตรงกันนะฮะ แล้วก็ครึ่งควบลูกลบห้า ส่วนราคาครึ่งแรกนั้นต้องบอกว่าโอ้โห โปแลนด์น่าจะเหนือกันเยอะเลยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอ้โห เสมอได้สามสิบสี่บาท โอ้ ง่อยแท้ เหมือนจะโปแลนด์บุกทับสนามบุกยังไงอย่างนั้นกันเชียวว่ากัน ว่ากันแบบนั้นดีกว่านะฮะ ต้องขออภัยจริงๆครับ ป๋าเจมส์เจ็บคอจริงแล้วมีเสมหะด้วย จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ ป๋าเจมส์คาดว่าวันนี้โปแลนด์จะบุกไปกุมชัยอีกเกมหนึ่งเพิ่มจากสถิติเก่าของเขานั่นเองนะฮะ จาก head to head ที่ค่อนข้างเหนือกันแบบชัดเจน แม้จะมีแพ้เพียงหนึ่งครั้ง แต่ก็ต้องเท้าความไปสักยี่สิบอ่า น่าจะ ยี่สิบ ปีที่แล้วถ้าป๋าเจมส์จำไม่ผิดนะฮะ ส่วนฟอร์มของโปแลนด์นั้นก็ต้องถือว่าดีกว่ากันมากๆเลยฮะ ชนะมาสามเกมติด และเน้นนะครับ ยังไม่เสียประตูให้ใครในสามนัดสุดท้ายเลยฮะ ส่วนฟินแลนด์นั้นฟอร์มค่อนข้างแย่ครับ แย่มากๆด้วยซ้ำ ไม่ชนะใครเลยแถมแพ้ซะค่อนข้างเยอะฮะ และก็สรุปง่ายๆที่ทิศทางของน้ำค่อนข้างอิงแล้วก็ เป็นใจไปทางโปแลนด์มากกว่านั่นเองฮะ แต่จะทำได้หรือเปล่า อันนี้ป๋าเจมส์ก็ไม่รู้นะ อย่างที่ป๋าเจมส์เคยพูดแล้ว ลองไปไล่หาในคลิปเอานะฮะ ถ้าเป็นบอลประเทศแล้วต้องถือว่า น้ำตรงเนี้ยบางทีอ่านจิตวิทยาไม่ค่อยได้ครับ บางทีไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่เป็นบอลลีกอย่างเงี้ย อันเนี้ยอ่านได้สักเกินครึ่งเลยดีกว่า อย่างครึ่งขาวอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องบอกว่าอ่านได้เกินครึ่ง ถ้าเป็นบอลประเทศอย่างบอลยูโร บอลโลก บอลยูฟ่าเนชั่น บอลคัดเลือกอะไรอย่างงี้ของประเทศ ที่ที่เป็นประเทศลงเตะนะฮะ อาจจะต้องอิงไปทางสถิติซะมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่โปแลนด์ครับ ต่อ ครึ่งลูกสาวนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะ ชอบฟินแลนด์กดหนึ่งครับ ชอบโปแลนด์กดสองนะครับ ส่วนใครมีทีเด็ดอยากจะนำเสนอ พิมพ์ลงมาได้ที่คอมเมนต์ป๋าเจมส์ฝากขอบคุณสำหรับทุกคนคอมเมนต์ล่วงหน้าเลยนะฮะ อ๋อแล้วก็ต้องกล่าวขอบ ขอแสดงความยินดีกับคนที่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี นะ เมื่อวานบอลสเต็ปบอลเต็งบวกกันไปเต็มๆนะฮะ ใครที่ยังเข้าไม่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ทักทายป๋าเจมมาได้ฮะที่ ไลน์ แอท เจ เอ เอ็ม แปดแปด นะฮะ หรือปักลิงก์กดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ เข้ามาดูฮะจะได้รู้ว่าบวกกันจริงนะครับ อย่าพลาดกันนะฮะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงกันด้วยนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ทุกๆวันนะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ